ย สวัสดีค่ะ
ยังเลย นิดเดียว นิดเดียว
ผู้ไม่ประสงค์ ผู้ไม่ประสงค์ออกนามแต่ประสงค์ออกตังค่ะนำธนบัตรและเหรียญมาขายเยอะแยะมากมายเลยค่ะร้านป้านาถนะคะ ที่ตลาดไทโซนคลองถมวันนี้วันพฤหัสมาจากไหนคะ
ลพบุรี
โอ้มาจากลพบุรีเลยแหม ดีใจนะเนี่ยมาไกลเอ่อ เอฟ ซี มาไกลป้านาถดีใจนะเนี่ยมาจนถึงตลาดไทเลย
มัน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 ไม่มีอะไรมันเอียงน้อยหน่อย
อ๋อที่ว่าไปอยุธยาบางปะหันมันไปใกล้เนาะลพบุรีมาทางโน้นแต่
ครับ ใช่แล้ว
มัน
อันนี้ก็
มุม
มาก็สะดวกนะ ก็ไม่ได้ลำบากรถเอ่อตรงอย่างเดียวเนาะ
ไม่ค่อยเข้าไม่ค่อยเข้ามาโซนนี้
ฮะ
ไม่ค่อยได้หลุดมาแถวนี้
อ๋อ คือที่นี่มันเป็นอะไรที่แบบนอกพื้นที่ <laughs> นอกพื้นที่ค่ะ
ไม่ค่อยชินเส้นทาง
ไม่ค่อยชินเส้นทาง มาบ่อยๆมาหาป้านาถบ่อยๆจะได้ชิน มีเหรียญครุฑหนึ่งเจ็ด
ไอ้พวกนี้ยี่สิบสองบาทพี่ขายไหมเนี่ย
มีเหรียญครุฑหนึ่งเจ็ดมีเอ่อแบงค์ร้อย
หน้าเหรียญมันเท่าไหร่
ยี่ยี่สิบบาท
เรือหงส์
เราก็ขายไปก็ได้มาเพราะผมถือโคตรหนัก
ครับ มันมันต้องมัน ต้องต้องถามพี่ก่อนไง
อ่านั่นแหละบอก
จะได้ไม่ต้องรื้อ
หนักสิบกิโล
อ่าบอกราคาแล้วก็บอกราคาแล้วก็ถามว่าจะขายไหมตัดสินใจเอาว่าจะขายไม่ขาย ไม่ขายก็เก็บไปก่อนได้ถ้าราคายังไม่พอใจเนาะ
อันนี้ก็ขายไปเพื่อไม่
เอาใช่ไหม
หนักแล้วพวกเงินรางเงินอะไรพวกนี้
อ่าเดี๋ยวเงิน
ต้องดูครับ
อ๋ออันนั้น
เงินดอกไม้อะไร
ดี ดีบุก
รับครับ
พวกนี้
ขอดูนิดนึง
เออ
อ๋อ
บอกว่าเงิน
อ๋อ
เก็บไว้ดีเลย
เออ
เงินอยุธยา
อันเนี้ยจริงๆมันเป็นดีบุกเนาะ
นี่บุก
เออของอยุธยา
จริงๆ จริงของอยุธยาจริงๆดีบุกรุ่นนี้นะจริงๆมันส่วนมากมันจะผุเนาะ
เออนี่สภาพดีเลย
อันนี้เก็บอ่าอ่าสภาพนี้ใช้ได้อยู่
ของอยุธยาเงินดอกไม้เงินอะไร
ค่ะ ค่ะ
นี่ขนาดใหญ่ยักษ์เลย
คนอยุธยาโดยแท้เลยเนี่ยดูสิมีเงินรุ่นนี้เก็บอยู่ในตัวเมืองเลยเหรอ
ใช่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  อยู่ในตัวเมืองมีอีกเยอะแต่ว่าผมหิ้วไม่ไหวผมนั่งรถป้ายดำมา
อ๋อ
เออพอดีรถมันเขาใช้งานเหมารถมาเลยมันหนักผมมาผมก็เลยผมขึ้นรถเมล์ไม่ได้มันหนัก
ค่ะอ่ะพี่ห่อไว้เมื่อกี้อ่ะโอ้ยเงินรางก็มี
ฮะ จงลบ
มีเนี่ย
อันนี้เด็กเส้น
อ๋อนี่ส่วนหนึ่งมีอีกเยอะ
เด็กเส้น
ดีบ้านปลวกกิน
เงินเรือเงินรางเนี่ยค่ะสมัยอยุธยาโดยแท้เลย
ใช่ ใช่
นะคะโอ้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 ตื่นเต้นกับเงินสมัยโบราณค่ะเนี่ยค่ะ เอฟ ซี นำมาขายไปหน้าที่ตลาดไทนะคะท่านใดอยากมาเจออยากมาเห็นนะคะมาเลยนะคะอ่ะให้ดูอุ้ยอุ้ยอุ้ยอ๋ออันนั้นเหรียญเงินเหรียญบาทไอ้เหรียญสลึง
อ่าสลึงรอง
สลึงเงินนี่ค่ะ
ไม่มีเงินนะพี่มีแต่สำริดนะ
เออสำริด
อ๋ออันนี้เป็นสำริดอืม
สำริด
โอ้
แต่ว่าเก่า
โอ้โหโอ้โหปนาเห็นแล้วโอ้โหโอ้โหร้องโอ้โหเลยอะค่ะเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะ
ประกาศค่ะ
นะคะ
ท่านใดเป็นเจ้าของรถหมายเลขทะเบียนกไก่นหนูสามแปดเก้าหกอีซูซุดีแม็กสีขาวนะคะ
ต้องต้องเอาทิชชู่วาง วางก่อนเดี๋ยวเขาจะ
กรุณาขยับรถของท่านด่วนค่ะ
เดี๋ยวเขาจะไอ้นี่
กไก่ นอหนูสามแปดเก้าหก
อืม
อีซูซุดีแม็กสีขาวนะคะกรุณาขยับรถของท่านด่วนค่ะ
จะซื้อใช่ไหมคะมาเดี๋ยวป้านาตีให้ มันเจาะรู ถ้าคนขายนะปกตินะ ถ้าเฉพาะเนื้อเงินเนี่ยก็ได้แล้วเกินสามร้อยถูกปะ
ครับ
ขายจะขายสักห้าร้อยขายไหม ขายให้เขาอ่ะขายห้าร้อยเออ
ขายครับถ้าพี่เขาเอาผมก็ขายเพราะว่าผมรวมมาในนี้ขาย
อ่า ใช่ใช่ ซื้อเขาไปเลยห้าร้อย ค่ะ ถ้าจะซื้อนะ อันนี้อันนี้ป้านาบอกราคาให้ ถ้ามันไม่เจาะรูก็จะได้ราคาแพงหน่อย แต่นี่เจาะรูแต่ก็พร้อมแฝนอ่าพร้อมแฝน
อืมเท่าไหร่นะ
อืม
หก ผมจะนับจำนวนแล้วพี่
นะคะเนี่ยค่ะ
เออนับ
มาขายแล้วมีคนมาซื้อหน้าร้านป้านาป้านาช่วยขายให้ได้นะคะ
มันร้อน มันที่อะไร
แต่มันแต่ละเหรียญบางทีมันไม่เหมือนกัน
<laughs> บอกราคาให้ได้จะซื้อจะขายกันจะตกลงก็ตกลงกันเอาสวัสดีค่ะ
ใช่ ใช่
ดูได้ค่ะ ดูได้ดูไหม มาช่วยกันซื้อก็ได้นะคะ
สี่หก แปดสิบเอ็ด
เออราคา
ค่ะ
เป็นยี่
ตลาดไทโซนคลองถมค่ะหน้าเสาไฟที่สิบเอ็ดสิบสองนะคะเนี่ยค่ะหน้าเสาไฟนี้นะคะ
ใช่พี่ ปกติพวกผมก็ขายแค่นี้แหละมันจะมี ไม่กี่เหรียญหรอกที่พวกผมบวกได้
ร้านป้านาถอยู่ตรงนี้นะคะ
มีอยู่สองเหรียญ
ค่ะ เนี่ยค่ะบรรยากาศ
นี่แหละแคทนา นี่แหละที่บวกได้นอกนั้น
บรรยากาศตลาดไทโซนคลองถมอากาศร้อนร้อนร้อนมาก
ขายยี่สิบสามก็ไม่ออก เนี่ยบอกได้สองอันเนี่ย เหรียญละห้าสิบบาทสี่สิบบาท
ที่ได้ราคา
แค่นั้น อืมนอกนั้นไม่มีอะไร
อ่า
ดูเลยไม่มีอะไรเลย ยี่สิบเอ็ดสมุดปากกาอยู่ไหนจะได้จบ มันฮอนมันฮอน
สมุดกับปากกาแป๊บหนึ่งนะคะ
อ่ายี่สิบสองนี่หว่า
อยากได้อะไรอีกไหมอ่ะจริงๆ
ยัง
ซื้อได้เลย เดี๋ยวตีช่วยตีราคาให้เฉยๆ ซื้อเลยจะเอาอะไรเนี่ยเนี่ยที่ระลึกเนี่ยเอาไปสิ
เปิมประสบสำเร็จอย่าง
เออ เงินลวงเงินลางอยากได้ไหมเล่า อยากได้ก็แบ่งไปเลย แบ่งให้ อ่า ให้ขายกันอยู่หน้าร้านนี่แหละอ่ะ
หกเจ็ด นี่เท่าไหร่หกยี่สิบสาม นับดูแล้วเนี่ย
วันนี้ เอฟ ซี มา ถึงตั้งแต่เที่ยงป้านาฏบอกว่าร้านเปิดบ่ายโมงไงเนี่ยแหละป้านาฏถึงได้รีบมาเร็วอย่างนี้แหละป้านาฏรู้ว่าคนเข้ามาไกลเขาต้อง
สามนะ สิบห้า
อย่างนี้อย่างนี้มีราคาไหม
มาเร็วเขารีบกลับ
ไม่มีพี่ผมขายถุงถุงละพันห้า
เลยต้องเลยต้องรีบมาถึงเที่ยงเลย จริงๆอะบอกบ่ายโมง
ใช่ผมขายถุงพันห้า
อ๋อเหรียญอ่าอนุสาวรีย์เหรอเอ้ย
รอเจ็ดรอเจ็ด
อันนี้อันนี้มีราคา
เหรียญรอเจ็ดเออเออ
รอเจ็ด
มีราคา
ไม่มีเพิ่งขายเพิ่งขายไปห้าบาทเหรียญห้าบาท เพิ่งขายไป
เหรียญห้าบาท ขายพันห้าถุงนึงอ่ะ
สวัสดีค่ะพี่ อ้าวแล้วจอดไหนล่ะรถอ่ะ แล้ววนเข้าโน้นมาได้เหรอ และทางเข้าได้ไม่เข้าเนาะ
ประกาศค่ะท่านใดเป็นเจ้าของรถหมายเลขทะเบียนห้ากไก่สศ
ทางตรงเข้าตรงนี้ อ่า แล้วแต่เลย
สบฤษีแปดหกห้าห้ากทมฮอนด้าแจ๊สสีขาวบอใบไม้ทอทงเก้าสี่สองปทุมธานีมิตซูสีเขียวนะคะกรุณาขยับรถของท่านเลยค่ะลูกลูกร้านค้าจะลงล็อกลงไม่ได้นะคะห้ากไก่
เราไม่ใช่คนขับ
อันนี้ให้ให้ให้เท่าไหร่อ่ะเหรียญนี้
สบฤษีแปดหกห้าห้ากทม
เหรียญสามรอบ
บอใบไม้
ห้า
เออ
ทอทงเก้าสี่สองปทุมธานีกรุณาขยับรถของท่านด่วนค่ะ
สิบบาท ที่ที่รับมาขายที่ร้านใหญ่เขาส่งอ่ะก็ราคานี้เลย ถ้าไม่ซื้อจากคุณเราไปซื้อจากร้านใหญ่ก็ได้ห้าสิบบาท
เออแล้วหัวโตๆเนี่ยเหรียญ
ค่ะ เอ่อสองพันห้าร้อยเดี๋ยวให้หลานดู
อ่า
ภาพเดียวกันอ่ะป่ะ
ห้าสิบบาทถ้าถ้าผ่านใช้
มันผ่านใช้
เพราะเมื่อ
มีเหรียญขนาดว่าสวยมันเป็นรอย
อ่าอ่า
ถ้าถ้าผ่าน
ก็อันเนี้ยหกหกเหรียญใช่ไหม
ครับหกเหรียญ
เออเอาจดจดจด
สภาพผ่านใช้ถ้าใหม่ๆ ยู เอ็น ซี ก็ได้หกสิบเจ็ดสิบสามรอบ
แล้วอันนี้
ยี่สิบสอง
ไม่อันนี้อันนี้ด้วย
ยี่สิบบาทเหรียญยี่สิบบาทรับรับอยู่ที่ยี่สิบสอง
ไม่ใช่ไม่ใช่ จดไปแล้วจดไปแล้ว
อ๋ออันนี้จดไว้ยัง
จดแล้วเหรียญ
อ๋อจด
เหรียญเหรียญเนี่ยเหรียญเนี่ยนะเหรียญเหรียญยี่สิบบาทเนี่ยนะ
เหรียญ อันเนี้ย
แล้วเออเหรียญนี้ได้เท่าไหร่อ่ะ
เอ่อ
นี่ครับนี่ครับสิบบาทได้สิบบาท
เหรียญยี่สิบ
อ๋อได้สิบ
ผมขายยี่สิบห้าถ้าสวยสวย
บาทเนี่ยนะ คนนะเก็บไว้เก็งกำไรแลกกลมไว้ใช่ไหมแลกไว้เก็งกำไรใช่ป่ะ
ไม่ได้กดนะแต่มันมันมันขายไม่ได้อ่ะ
อ๋อเหรอเหรียญ
สิบปียี่สิบปีกลม
ครับผม
นี้ก็สิบบาท
มาออกมาแลกหน้าเหรียญ
ครับ
เหรียญนี้ก็ได้สิบบาท
คนที่เก็บไว้เป็นสิบปียี่สิบปีตายเลย
ใช่ขายอยู่ยี่สิบบาทออกยากๆมันต้องเป็นสวยๆอ่ะพี่
เหรียญยี่สิบเห็นไหมกลม
อ่า
กลมมาออกมาแลกหน้าเหรียญคนที่เขาเก็บไว้เก็งกำไรเขาคิดว่าเดี๋ยวสิบปีมีกำไร
นี่มันเก่าเก็บ ดีแล้วพี่ขายได้นะ นับแล้วพี่
อ่านับไปแล้ว
ยี่สิบปีมีกำไร
อ่า
เก็บไว้จนถึงสิบยี่สิบปีกลมออกมาแลกหน้าเหรียญเฉยเลย
นี่ มีราคา
แล้วคนที่เก็บไว้นะตายอย่างเดียว
คือ
ปีสี่สอง
ลงทุนไว้ตั้งกี
ไม่มีครับ
่เป็นแบบบางคนลงทุนเป็นแสนๆนะนะกะว่ามีกำไรแน่นอนลงทุนเหรียญ
อ๋อไม่มี อ๋อ
อืม
ก็
เหรียญอะไรคะ
ราชินีมวยผม
อ๋อเหรียญอันนี้จะขายเขาเท่าไหร่ขายไปเลย
ขายไปเลยเดี๋ยวจะหักยอด
คิดว่า
สองเหรียญร้อยร้อยหนึ่ง
อ่าโอเคสองเหรียญ
อืม
อืมสองเหรียญร้อย
ร้อยหนึ่ง
อืม
ทวนทวน
อันนี้
ไม่ใช่ของพี่ป่ะ
เหรียญร้อย
เออมัน
อยู่ข้างนอก
เออมัน
มังกรสวย
เหรียญต่างประเทศใช่ป่ะ
นี่นะพี่
เออ
พี่ครับ
หยวนหยวนซื่อไข่
พี่ครับ อันนี้นะครับ เรียบร้อยนะ ป้าเก่งไม่มียังไม่ลงมาใช่ไหม
ยัง
มันจะได้รวม
ใส่กระจาดใช่ป่ะเอากระจาดใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่ จะได้จบจบไปไง
โอเคงั้นก็เดี๋ยวจบ
ถ้ามันไม่จบมันร้อน
เออเดี๋ยวจบคลิปก่อนจบคลิปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ